ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้ทีมงานเพจข่าว Kon Surin Tamdee ภาคเช้าเช้าได้เดินทางมาที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์มาที่ตลาดช่องจอมที่เกิดอุทกวาตภัยนะครับ ครั้งใหญ่ วัน
คีภัย
อัคคีภัยโทษครับอัคคีภัยครั้งใหญ่ วันนี้ก็ได้มาพบท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์ท่านได้มารอรับพี่น้องหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดที่มามอบสิ่งของที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยชาวกัมพูชาที่รับความเดือดร้อน ท่านนายอำเภอครับวันนี้
สวัสดีครับดีครับ
ท่านได้ทำกิจกรรมแล้วเราจะทำกิจกรรมในวันนี้อย่างไรบ้างเชิญเลยครับท่าน
ดีครับทุกคนครับ อ่า วันนี้ก็ อย่างเช่นเมื่อวานนะครับเมื่อวานเราก็ได้ตั้ง ศูนย์อำนวยการศูนย์ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย
ครับผม
ครับเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยได้มีการ รับ คนที่เดือดร้อนได้มาได้มาลงทะเบียน
ครับผม
เพิ่มเติมเมื่อวานนี้อีกยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ราย
ยี่สิบสี่รายแล้วรวมเป็นเท่าไหร่ครับ
อ่ายี่สิบหกรายครับ
อ๋อยี่สิบหกราย
รวมแล้วตอนนี้ผู้ประสบภัย พิบัติอัคคีภัยสองร้อยยี่สิบแปดราย
สองร้อยยี่สิบแปดราย
อ่าเป็นคนไทยหกนะฮะ
ไทยหก
อ่าที่เหลือก็เป็นคนกัมพูชา
ชาวกัมพูชาครับผม
ซึ่งเอ่อ ก็สิ่งที่ภาพที่ปรากฏเห็นก็คือความสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม
บางท่านที่มารับสิ่งของเนี่ยยังนั่งซึม
ครับผมครับผม
นอนไม่หลับมาสามสี่คืนนะครับแล้วก็ยังมีอาการ
ผวา
โศกเศร้า ภาวะ เพราะว่า ไม่ต่างกันกับ คนงานที่มามาจากอิสราเอล
อิสราเอลครับผม
ครับเพราะว่าอะไรครับ กว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้กู้หนี้ยืมสินที่จะ ไป หาซื้อข้าวซื้อของมาเมื่อก่อนเป็นลูกจ้างก็ผันตัวเอง มาเป็นคนงาน
ครับผม
ครับก็ทำให้ตลาดตรงนี้คึกคัก นะเมื่อก่อนนะครับ ปรากฏว่ากำลังจะได้ตั้งตั้งเนื้อตั้งตัวก็ถูกไฟไหม้
ครับผม
ก็บรรยากาศในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะเนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันตักบาตรเทโวด้วย
ครับผม
นะพี่น้องที่ได้ทราบข่าวก็นำ สิ่งของ
สิ่งของ
ข้าวสารอาหารแห้งครับพี่
ครับผม
ตลอดจนเงินทองมาที่ศูนย์ตรงนี้ศูนย์ตรงนี้เรามีจิตอาสามีกิ่งกาชาดมีคณะทำงานทุกภาคส่วน
ก็มีอาหารการกินที่คอยต้อนรับ
นะครับ มีอาหารการกิน ตอนต้อนรับอ่ะ
พี่น้องได้รับความเดือดร้อน
ใช่เดือดร้อนด้วยหรือพี่น้องที่มา
เดินทางมามาเยี่ยมมาดูให้กำลังใจ
เดินทางมาเยี่ยมมาดู ได้
ก็มาทานด้วยกันได้
ทานด้วยกันได้ไม่เป็นไรครับถือว่าตรงนี้เป็นโรงทาน
ครับผม ครับผม
อ่าส่วนน้ำดื่มก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทุกภาคส่วนจริงๆนะแต่ละภาคส่วนก็เอามาให้แล้วก็สำคัญคือน้ำดื่ม
ครับผม ครับผมสำคัญมาก
น้ำดื่มครับเพราะน้ำดื่มเราเราเรา เนื่องจากผู้ประสบภัยเป็นจำนวนมาก
ครับผม
นะครับ เราจะเป็นต้องต้องใช้น้ำดื่มเป็นจำนวนมาก
ครับ
เนี่ยก็ก็เขาใช้ด้วยแล้วก็ครอบครัวด้วย
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะตัวผู้ประสบภัยเองนะครับ ส่วนเงินเนี่ยที่เราได้มาเราก็ไปซื้อข้าวซื้อของที่มันมันยังไม่เพียงพอนะครับ
เรามาทำเพิ่มเติม
ใช่มาทำเพิ่มเติมให้เป็นโรงเป็นโรงครัว
ครับ โรงครัว
อ่าโรงครัวที่ที่เกิดจากพวกเราได้ได้เอ่อได้มีน้ำใช่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยกัน
ร่วมแรงร่วมใจ ครับผม
นะครับ แล้วก็ทั้งทั้งหลายทั้งมวลจิตอาสาทั้งนั้นครับมาช่วยกัน นะก็ต้องขอบคุณนะครับสื่อประชาสัมพันธ์ผู้สื่อข่าวโดยเฉพาะเพจของสุรินทร์
คนสุรินทร์ทำดีครับผม
คนทำดี นะได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนเป็น
มาร่วมบุญด้วยกัน
ใช่เป็นช่องทางที่อยากให้พี่น้องได้มาทำบุญทำกับมนุษย์ หรือทำกับคนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
ครับผม
อาจจะเป็นอานิสงส์อย่าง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 ใหญ่หลวง
ใหญ่หลวงครับผม
ครับผม ซึ่งเราก็ชาวพุทธอยู่แล้วไม่ทิ้งกันครับ
ครับผม ครับ
พวกเราไม่ทิ้งกันจริงๆนะพี่น้องเมื่อสักครู่ก็มาจากศรีนรงค์เมื่อวานก็สังขะนะครับปราสาทนะหรือว่า อำเภอใกล้เคียงเนี่ยนะครับมามาร่วม
ครับผม
ทำบุญ
ครับผม
คนละเล็กคนละน้อยครับ หรือพี่น้องที่มาเจอนะครับ ก็เดินมาที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับ ก็บริจาคเงินบ้างมีน้ำมี มีเอ่อเอ่อประมาณหมู่คณะมีอะไรก็รวบรวมกันมาให้
ครับ
นะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเพจของสุรินทร์นะ ตอนนี้เราเราเตรียมพี่น้องโทษทีเราเตรียมข้าราชการเจ้าที่ทั้งหลายเนี่ยมาระดมมาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ นะครับสุดความสามารถเรา
สุดความสามารถ ครับผม
เราเราไม่ไม่ได้มองว่าคนกัมพูชาเป็นเป็น ฝั่งทางนู้นแต่เรามองว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ต้องดูแล
ครับผม เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน
ใช่เพราะว่าเขามาทำมาหากินที่นี่ก็มาสร้างความเจริญที่นี่
ครับ
สร้างแลนด์มาร์คตรงนี้นะครับเป็นเป็นเป็นแบรนด์เนมว่าตลาดช่องจอมนะครับคนที่ ขายก็คือชาวกัมพูชานะครับ
ครับผมครับผม
ก็มันไม่เหมือนตลาดอื่นๆเขานะครับเพราะงั้นนี่สินค้าที่นี่ราคาถูกอ่าส่วนที่ที่ที่เสียหายนั่นก็ส่วนเดียวนะครับ
ครับผม
ประมาณหกไร่
ครับ ครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยยังเปิดให้อ่าเปิดจำหน่ายให้
บริการอยู่ครับ จำหน่ายพี่น้องไม่ต้องตกใจมาแล้วได้ซื้อสิ่งของนะ
นะครับ ใช่ อ่าได้ซื้อสิ่งของ
ได้ซื้อสิ่งของติดไม้ติดมือได้จะซื้อไปขายก็ได้ครับราคาถูก
ใช่ ครับ ได้ ถูก
พี่น้องเชิญเลยครับตลาดช่องจอมยังเปิดบริการอยู่ครับยังเหลืออีกหลายไร่
ครับ ใช่ ถือถือ ถือว่าเป็นเป็นการร่วมทำบุญไปในตัวใช่
ในตัวครับในตัว
มาจับจ่ายซื้อซื้อข้าวซื้อของนะครับ
ครับ
ช่วยเหลือกัน
ไว้เป็นสถานที่
ครับตอนนี
กางเต็นท์นะฮะ
้ ท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์กาบเชิงนะครับตอนนี้ท่านก็ได้มารับมอบ
เราจะขึงไว้ อ๋อมี มีแม่ฝา
สิ่งของอันนี้มาจากตำบลไหนครับนี่ตำบลไหนนี่
ศรีนรงค์ค่ะ
อำเภอศรีนรงค์ตำบลนรงค์โอ้มามาฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้น
จากวัดห้วยเสน
บ้านห้วยเสนอ้าว
วัดห้วยเสน
ครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
วัดห้วยเสนเคยเจอกันวัดห้วยเสนเคยเจอกัน
ทาง ท่านผู้
ครับ
มาบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย
ครับตอนนี้ก็มาจากศรีนรงค์
อันนี้จีละจี
ขอขออนุญาตครับ
นะครับ
โมโตเด้อมือรือพอง
ถ่ายหน่อยครับ
เออมือมือรือพอง
ครับตอนนี้
เนาะ จีลาจีใจปีจีใจปีพลังใจ
ครับตำบล ศรีนรงค์นะ ครับ
อ่าจีโมโตจีลานจี
บ้านอำเภอศรีนรงค์บ้านห้วยเสน
จีกอง เนาะเคยมือชัวเนาะอ่อย
ครับบ้านห้วยเสน ครับผม
อ่อยเวียงใจใจ
วัดห้วยเสนนะครับวัดห้วยเสน
เอ อ จีโจตะรวมนึกอย่างนา
นะครับ อำเภอศรีนรงค์ตอนนี้ก็มามอบสิ่งของ
เนาะ อ่ะ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้
ครับ ท่านนายอำเภอกาบเชิงนะท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์
ร่วมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย
ท่านก็ได้มา
นะครับในวันนี้นะครับก็
รับสิ่งของ อ่า กับตัวท่านเองเลยนะครับกับพี่น้องนะมาจากอำเภอศรีนรงค์นะวัดห้วยเสนนะ เพิ่งจัดกิจกรรมไปนะวัดห้วยเสน นะครับ
ทีนี้ก็ก็เลยนำมา นำมาบริจาคให้ครับผม
อ่ะครับ
ครับท่านนายอำเภอครับมีอะไรที่จะฝากขอบคุณพี่น้องจากอำเภอศรีนรงค์ครับเชิญเลยครับ
ขออนุญาตประมวลนะครับนะ ขออนุญาตนะครับ อ่า นะครับ
ก็ฝากขอบคุณนะวันนี้
นะฮะขออนุญาตนะครับด้วยความเคารพครับ
ก็ปิติยินดีมากนะที่
ครับก็ตอนนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
พี่น้อง ชาวสุรินทร์เราไม่ทิ้งกัน
นะ
ครับผม
นะครับ แม้จะอยู่ถึงศรีนรงค์
ขอขอบคุณพี่น้อง
นะครับ
ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ร่วม
ก็ มาไกลนะครับ ศรีนรงค์ถือว่าไกลแล้วก็มาด้วยด้วยใจอยากช่วยเหลือ
บริจาคช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย นะครับ
พี่น้องชาวกัมพูชาหรือชาวไทยบริเวณตลาดช่องจอม
ซึ่ง การประสบเหตุ นะครับอัคคีภัยของตลาดช่องจอมนั้นนะครับเกิดเมื่อ
ก็ขอให้บุญกุศล ให้ทุกท่านได้มีความสุขเนาะ
วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับ
ครับผมมีความสุขทุกคนนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกในเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับก็ เออ
แล้วก็
เออ
ทางหน่วย งานต่างๆสามารถ
ก็
ครับ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะฮะก็ ทางเพจของ
คนสุรินทร์ทำดี
เอ่อคนสุรินทร์ทำดีนะฮะ
ครับ
ว่า
เจอกันบ่อยวัดห้วยเสน
ว่า พี่น้องชาวกาบเชิงนะโดยเฉพาะตลาดช่องจอมก็ยินดีนะครับที่จะรับสิ่งของการช่วยเหลือ เราก็จะพาสิ่งนำสิ่งของเหล่านี้ไปถึงมือของของของไปถึงมือของผู้ประสบภัย ตอนนี้ก็ สองร้อยยี่สิบแปดคน สองร้อยยี่สิบแปดครัวเรือนนะ ก็ประมาณน่าจะอยู่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยคน ที่ที่ที่ประสบภัย ครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นกัมพูชาส่วนมาก คนไทยก็หกคน นะฮะ เพราะงั้นก็พวกเราไม่ทิ้งกันเนาะ
ค่ะก็ขออนุญาตสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาที่เคารพรักทุกท่านนะคะ
ขอบคุณทุกท่านอีกทีนะครับ แล้วเดินไปดู ซากได้เลยครับไปถ่ายลงถ่ายรูปไปดูซากได้เลย
อ่า หมอขอหมอขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะใน
มอบแล้วครับ ขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะมีอีกเจ้าคณะตำบลเอ่อสังขะมาอีกค่ะท่านฉันเพลเสร็จก็จะออกมาค่ะ
ครับ อ๋อได้
ก็จะเอามามอบ
อันนี้ก็เรียกใจบุญเออใจบุญ
ครับสายบุญสายบุญ
สายบุญ
ค่ะทางนี้ก็ร่วมสมทบเป็นโซฟาถวายกองกฐินแต่ละวัดด้วย
ครับ
อ๋อเยี่ยมมาก
ครับอ่าตอนนี้พี่น้องของเราจาก ศรีนรงค์เนี่ยกำลังรวบรวมปัจจัยอยู่
ค่ะวัดห้วยเสนศรีนรงค์ค่ะ
วัดห้วยเสนนะวัดห้วยเสนเราได้ไปร่วมกิจกรรมกันบ่อยๆนะ ที่วัดห้วยเสนตอนนี้นะครับ ได้ท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์นะครับได้มาให้การต้อนรับพี่น้องนะครับที่มาจากอำเภอสังขะอำเภอศรีนรงค์ตอนนี้มารับมอบสิ่งของนะครับ นะครับวันนี้ครับพี่น้องศรีนรงค์ได้ ร่วมทำบุญนะครับในความ
ถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ
เดือดร้อนของพี่น้องนะครับ ที่เจอ วัตภัยนะครับวันนี้ก็พี่น้อง เดินทางมาจากศรีนรงค์นะจากวัดห้วยเสนนะครับ ได้ร่วมทำบุญมาด้วยกันนะครับวันนี้นะครับทีมงานเพจข่าว
เอ่อมีเงินที่จะช่วย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วย
ครับผม ครับผมมีเงินมาช่วยเหลือ
ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ครับท่านนายอำเภอก็ฝากขอบคุณนะครับ หนึ่งพัน บาทครับก็ได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยชาวกัมพูชาที่รับความเดือดร้อนนะครับ
ค่ะก็เดินซื้อของได้ทั่วไปแต่ถ้าถ้าจะไปดูก็คือมีแต่เดินเดินดูรอบนอก
นะครับจากอัคคีภัยนะครับ
อ่า
ครับวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีนะครับภาคเช้าเช้าได้มาถ่ายทำให้ท่านนายอำเภอกาบเชิงท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์นะครับได้ละมารอรับมอบสิ่งของจากพี่น้องนะมาหลายๆอำเภอนะครับวันนี้นะครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
จ้าเดี๋ยวค่อยไปแวะดูที่ร้านดูให้เสร็จมันยิงป้ายไว้ให้แล้วเดินเดินเที่ยวตลาดก่อน
อ๋อได้ได้อ่าเยี่ยมมากเลย
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าอันนี้ดาวอ่านาเรือหมู่แปด
นาเรืองหมู่แปดอำเภอ
เชิญ
กับกาบเชิงของเรานี่เองนะครับนี่มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องกาบเชิงของเรานะได้มามอบสิ่งของนะครับตักบาตรเทโวเมื่อเช้านะครับได้มามอบให้ท่านนายอำเภอกาบเชิงท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์ก็ได้รับมอบสิ่งของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็สดชื่นนะอากาศช่วงเช้าๆวันนี้ก็
อากาศดีฮะวันนี้อากาศดี
ครับอากาศดีนะพี่น้องไม่ร้อน นะครับ ดูเพจข่าว
ครับ
คนสุรินทร์ทำดี
ครับ
พี่น้องอยากจะร่วมบุญพี่น้องก็เชิญนะครับมาร่วมบริจาค
ครับ
ที่ศูนย์อำเภอกาบเชิงตลาดช่องจอม
ครับ ครับ ครับผม
นะครับร่วมทำบุญด้วยกันครับช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ร่วมโลกด้วยกันนะครับ
ครับ
เราไม่ว่าแต่ชาติไหนเราก็คนเหมือนกันนะครับมาทำบุญร่วมกัน
คนเหมือนกัน ใช่
ท่านนายอำเภอมีอะไรจะผ่านเพจคนสุรินทร์ทำดีเชิญเลยครับท่าน
ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับก็ เอ่อไม่รู้จะขอบคุณอย่างไร เพราะว่าผมเองเนี่ยนะครับ ก็เป็นผู้ประสานงาน ถ้าท่านมีใจจิตใจเมตตาที่จะช่วยเหลือก็ประสานกันมาทาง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 เพจคนสุรินทร์ได้เลย
ครับครับเดี๋ยวเราจะค้นหาบัญชีบัญชีกลางให้ครับ
ครับผม ได้ได้ได้
เดี๋ยวเราจะหาบัญชีกลาง
ครับ
ให้พี่น้องทั่วโลกนะครับยินดีบริจาคผ่านมาเลยครับ
ครับ ครับ
ครับบัญชีกลางครับที่ตลาดช่องจอม
ครับ ครับ
ครับผ่านบัญชีกลางเลยเดี๋ยวเราจะไปค้นหาบัญชีให้พี่น้องดูนะ
ครับ แล้ว อ่าเราจะขึ้นในเพจไว้ให้
ครับ ครับขึ้นขึ้นในเพจไว้ให้ได้เลยครับ
อ่าครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณพี่ครับผม
ครับ ครับ ครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเดี๋ยววันนี้เราจะตามหาบัญชีกลางเพื่อที่จะ
ครับ
ส่งให้พี่น้องทั่วโลกร่วมบริจาคผ่านเพจคนสุรินทร์ดีทำดีแล้วก็ผ่านบัญชีของอำเภอกาบเชิงได้เลยครับเดี๋ยวเราจะค้นหาขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราได้มาต้อนรับพี่น้องมาจากจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องของเราพี่น้องครับมาจากอำเภอวารินชำราบวันนี้พี่น้องมีอะไรที่จะฝากผ่านเพจคนสุรินทร์ทำดีเชิญเลยครับพี่น้องชาวอุบลของเรา เส้นเส้น
พอดีได้ยินข่าวค่ะ ได้ยินข่าวก็ใจหาย ว่าจะลงมาตั้งแต่วันเสาร์แล้วค่ะ
อืม อืม
อ่า พอดีติดภารกิจก็เลยได้มีโอกาสได้มาวันนี้ค่ะ
อืม
มีเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากชาววารินค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ที่ได้แวะมา ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะพี่ผู้ชายบ้างอ่ะ ไม่อยากไม่อยากอะไรพูดมันซาบซึ้งแทน
อ่า ทราบซึ้ง
มาก็ดีใจ
ค่ะ
ได้มาถึงพี่น้องได้มาช่วยเหลือครับก็จากท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์นายอำเภอกาบเชิงครับท่านก็ได้มาต้อนรับพี่น้องจากจังหวัดอุบล
เราต้องขอบคุณนะ จากจากวารินนะฮะขอบคุณมากขอบคุณมาก
อำเภอวารินชำราบนะครับ
ครับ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  ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้มีสิ่งของมาฝากมาตอนพี่น้องเดือดร้อนบ่ว่าแต่ชาวไทย ชาวใดก็สร้างให้เป็นคนถือว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกน้ำกัน
ค่ะ
ได้ซอยเหลือกันชาติหน้าก็จะได้เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าครับขอสวัสดีพี่น้องชาววารินเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่นมีน้ำใจเอาสิ่งของมาร่วมบริจาคอยู่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ได้ท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์ได้ให้การต้อนรับพี่น้องมาจากอุบลวารินชำราบเพิ่นก็มีกำลังใจเห็นแล้วก็โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ค่ะ
จ้ามีโอกาสก็มามาเยี่ยมมายามกัน
ครับผมขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเอาบัญชีธนาคารต่อเอาคนสุรินทร์ทำดีก็กำลังจะโพสต์บัญชีพี่น้องที่เดือดร้อนอยู่ในอำเภอกาบเชิง ครับที่ตลาดช่องจอมที่เกิดไฟไหม้วันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำบัญชีของอำเภอกาบเชิงที่ได้รับ เรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนต่างๆที่พี่น้องเดือดร้อนพี่น้องก็โอนผ่านบัญชีของอำเภอกาบเชิงก็ถึงมือพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนพี่น้องทั่วโลกครับเชิญเลยครับพี่น้องถ้าได้ดูในเพจนี้เพจ Kon Surin Tamdee พี่น้องอยากร่วมทำบุญพี่น้องก็โอนผ่านบัญชีอำเภอกาบเชิงได้เลยครับขอบอกคุณขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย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 อย่าเจ็บอย่าจนครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้มาจากอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองสุรินทร์ตำบลนาดีครับตำบลนาดีได้นำสิ่งของมามอบให้พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับอยู่ที่ตลาดช่องจอมที่ไฟไหม้ วันนี้เช่นเดิมครับท่านนายอำเภอกาบเชิงท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์ท่านได้มารับด้วยมือของท่านเองท่านไม่ไปไหนเลยครับอยู่รอพี่น้องที่เดินทางมาร่วมทำบุญด้วยกันบาทก็สเรียบ สเปียบองโอนสแม่ แม่แสดงบาทอัดเงินแม่กรอนเดบาท บาทแม่เซนมอปีโสนาดีบาทตำบลนาดีบาท อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์บาท อาบองนี่ก็จะนะกัดผู้ใหญ่กำนัน อ๋อลูกครู อ๋อตัวแทนวัด ไวยาวัจกรตัวแทนวัดก็คือ คุณครูท่านมีน้ำใจ ท่านผู้ใหญ่ท่านมีน้ำใจตำบลนาดีอำเภอเมืองสุรินทร์
กระผมก็ขออนุญาตสวัสดีตอนเช้าๆนะครับและก็ช่วงสายๆในห่วงเวลานี้นะครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตนะครับเรียนท่านสุทธิโรจน์เจริญศักดิ์ต้องการการช่วยเหลือนะครับจากพื้นที่อำเภอกาบเชิงของ
บาท เบอร์บางปน บาท มาจุยชาวบ้านรูปกันเนี่ยเราไว้บาทอืม เอ บาท ยายไป
ในท่านที่
เรานะครับ
ช่วยอะไรบ้าน
บริจาคมาครับ
วันนี้นะครับในส่วนของท่านนายอำเภอกาบเชิงนะครับ
ในบ้านไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่าน
พี่น้องที่เดินทางมาร่วมบริจาคครับก็มาจากหลายที่ครับเอาของมาส่งกันนะครับ
ที่เป็นเรี่ยวแรงนะครับที่จะเป็น
อ่ามักกี้ก็มาจากนาดีนะครับ
ผู้นำนะครับในการออกรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าวสารอาหารแห้ง
อ่าครับ ของก็มา ทางข้าวสารอาหารแห้งครับมาช่วยกัน
หรือจะเป็นจตุปัจจัยนะครับเป็นเงินเป็นทองนะครับทุกประการ
นะครับตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ที่รอรับบริจาคอยู่ก็จะเตรียมของอยู่นะครับ
รวมถึงนะครับในส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางพี่ๆตำรวจทหารนะครับกองกำลังในพื้นที่
อ่าครับโดยเฉพาะอปปรนะครับ ก็มาช่วยกัน วันนี้ครับถือว่าเป็นวันดีครับวันออกพรรษา
นะครับอำนวยความสะดวกนะครับในพื้นที่ของเรานะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด
วันตักบาตรเทโวโรหนะด้วยครับ เราก็ไปมาร่วมทำบุญ
ตุลาคมเป็นต้นมาแล้วนะครับ ต้องกราบขอบคุณมากๆครับ
มาช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยที่ตลาดช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
โอกาสนี้ครับผมก็จะนะครับใช้เสียงนะครับในส่วนของการประชาสัมพันธ์
เหตุก็เกิดตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับยี่สิบเจ็ดตุลา
นะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบในส่วนของกองอำนวยการ
ก็ความเสียหายก็เท่าที่ประเมินกันแล้วก็ประมาณสามสิบสองล้านบาทนะครับ
นะครับเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องขอความร่วมมือ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะขออนุญาตนะครับนำเรียนกราบเรียนให้กับทุกท่าน
ซึ่งก็ทำให้พี่น้องชาวไทยกัมพูชาที่ อยู่บริเวณ
ได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับ
ที่มา ทำการค้าขายตรงนี้ครับก็ประสบ
โอกาสนี้นะครับขออนุญาตแจ้งถึงนะครับเจ้าของรถนะครับ
กับความลำบากครับโดยเฉพาะเรื่องของ
สาม กอหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับฟอร์จูเนอร์สีขาวนะครับ
อาหารการกิน เครื่องอุปโภคบริโภคก็โดนไฟเผาไปหมดนะครับ
รถท่านใดหนอขอความกรุณานะครับขยับให้เราสักเล็กน้อย
ก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อน ที่เกิดขึ้น อีกครั้งนึงครับเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอย่าง
เนื่องจากวันนี้นะครับท่านนายกสิริชัยตันติรัตนานนท์นะครับหรือว่าท่านนายกแว่น
รุนแรงในรอบหลายปีครับที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านนะครับท่าน
แต่วันนี้ก็ ทาง
ได้สั่งการนะครับให้กับน้องๆนะครับในหน่วยงานของท่านนะครับมาอำนวยความสะดวกในการจัดเตรียมพื้นที่
จังหวัดสุรินทร์ครับโดยทุกๆภาคส่วนครับได้มาร่วม ด้วยช่วยกันในการ บรรเทาแล้วก็เยียวยาเรื่องวันนี้ครับโดยเฉพาะทางอำเภอกาบเชิงครับท่านนายอำเภอสุจโรจน์
นะครับเพื่อเป็นการต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติที่จะมาร่วมงานในวันนี้
เจริญธนศักดิ์ครับท่านเป็น
นะครับอีกหนึ่งคันนะครับ
ผู้ดูแลท้องที่ตรงนี้อยู่ครับท่านก็ไม่วิ่งนอนใจครับท่านก็
Fortuner สีดำนะครับหมายเลขทะเบียน
ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับประสานทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานครับมาช่วยกัน
กท นะครับกไก่ททหารห้าศูนย์สี่หกนะครับรถท่านใดนะครับขอความกรุณา
รับบริจาค ข้าวสารอาหารแห้งครับหรือว่าท่านที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมบริจาคผ่าน
ขยับให้เราสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราจะได้ดำเนินการ
บัญชีธนาคารครับเดี๋ยว
จัดตั้งเต็นท์นะครับเนื่องจากวันนี้
ทางเพจข่าวคนสุรินทร์ทีวีเราก็จะ
เราจะได้รับเกียรติจากทางท่านพิจิตรบุญธรรมนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเราพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาคจังหวัด
นำเสนอให้ครับผ่าน ทาง บัญชีธนาคารกลางของอำเภอกาบเชิงนะครับ ตอนนี้ก็ ทุกๆคนก็เริ่มทยอยกันมาครับพี่น้องที่มีจิต
และภาคพื้นที่นะครับจะมาให้กำลังแรงใจนะครับทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่
ร่วมเดินทางมาจากหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดนะครับเท่าที่ทราบข่าวก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ
ตั้งศูนย์ กองอำนวยการนะครับศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยตลาดช่องจอม
อันนี้คือบรรยากาศ
อำเภอกาบเชิงของเรา
ที่ท่านผู้มาร่วมงานกันนะครับ
นะครับวันนี้ทางท่านพิจิตรบุญธรรมท่านผู้ว่า
ที่มาร่วม บริจาคนะครับ
ราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับพร้อมด้วยคณะจะลงเยี่ยมพื้นที่และให้กำลังแรงใจกับพ่อค้าแม่ขายที่ประสบภัยอัคคีภัยในวันนี้นะครับก็คงจะได้ถือโอกาสนี้นะครับต้อนรับท่าน
ครับ วันนี้หลวงพ่อ วัดไตร
พัฒนาราม
รัตนาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ท่านได้นำสิ่งของมาถวาย นะด้วยตัวของ อ่าเจ้าคุณเองนะครับ วัดไตรวันนี้สิ่งของก็ยังเต็มคันรถอยู่นะกำลังเอาลงอยู่นะกำลัง ลำเลียงลำเลียงลงนะครับ กำลังนำลงนะครับจากรถนะครับ เดี๋ยวครับเราจะเก็บภาพก่อนนะครับเก็บภาพ อ่าภาพนิ่งภาพนิ่ง
เจ้าอาวาสวัดไตรรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับหรือท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธ์นะครับท่านได้นำในส่วนของข้าวสารอาหารแห้งตลอดทั้งจตุปัจจัยนะครับด้วยปัจจัยทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาทในเบื้องต้นก่อนนะครับดังนั้นนะครับขอสาธุชนพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าทุกท่านทุกคนณพื้นที่แห่งนี้นะครับพนมมือยกขึ้นนะครับแล้วก็อนุโมทนาสาธุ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 กับทางพระคุณเจ้าด้วยพร้อมด้วยคณะของท่านนะครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับที่ท่านให้ความกรุณาความเมตตานะครับได้เดินทางมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับจากวัดไตรรัตนารามอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ ธรรมวงศ์นะครับเจ้าอาวาสวัดไตรรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์หรือท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับพระคุณท่านแล้วก็ขอกราบขอบคุณนะครับในส่วนของคณะของท่านที่ร่วมเดินทางนะครับนำข้าวสารอาหารแห้งตลอดทั้งน้ำดื่มซึ่งเราต้องการมากๆเลยนะครับรวมไปถึงจตุปัจจัยนะครับทาง เดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านก็ได้นำเงินนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับมอบให้กับทางท่านสุทธิโรจน์เจริญธนศักดิ์ท่านนายอำเภอกาบเชิงของเรานะครับซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้ตั้งนะครับกองบริการเพื่อขอสมทบและก็ร่วมบริจาคจากทั่วสารทิศหากผู้ใดมีแรงศรัทธานะครับอย่างแรงกล้าก็ขอโอกาสนี้เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญกุศลด้วยกันนะครับเพราะว่าช่วงออกพรรษาเช่นนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับก็ขอความเมตตาจากทุกท่านขอความกรุณาจากทุกคนร่วมบริจาคตามกำลังศรัทธาได้ครับมาวงนะครับที่ปรึกษา
ครับตอนนี
เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะครับเจ้าอาวาสวัดไตรรัตนารามอำเภอเมือง
้ ท่านผอ. ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปราสาทก็ได้
จังหวัดสุรินทร์นะครับได้นำน้ำดื่ม
น้ำนะครับมาร่วมบริจาคโดยมีท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์
ข้าวสารอาหารแห้งตลอดทั้ง จตุปัจจัยนะครับด้วยจำนวน
ให้การต้อนรับ นะครับการ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับมามอบให้กับทางท่านนายอำเภออย่างศูนย์แห่งนี้
ที่คุณหมอผู้อำนวยการโรงพยาบาลปราสาทนะครับได้มามอบน้ำดื่มนะครับ
ได้รับเรียบร้อยกราบขอบพระคุณนะครับและกำลังถ่ายทอดสดกันอยู่ณเวลานี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติได้รับความกรุณาความเมตตาจาก
วันนี้ก็ ท่านนายอำเภอท่าน นะครับ ได้มีน้ำใจนะครับ มาให้การต้อนรับ
ท่านผู้อำนวยการชูหง
นะพี่น้อง
มหันทัศนพงศ์นะครับ
ทุกสาขาอาชีพนะครับ
หรือว่าท่านแพทย์หญิง
วันนี้หลั่งไหลกันมาอย่างไม่ขาดสายนะครับ
ชูหงมหันทัศนพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปราสาทและคณะ
ครับการบริจาคในวันนี้นะครับ
นะครับพร้อมด้วยท่านแพทย์หญิงสุรีนันท์คงสัตยกุลนะครับแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล
ครับ ครับวันนี้ก็ พี่น้องเรานะ
ปราสาทได้นำน้ำดื่มมาร่วมสนับสนุนมาร่วมบริจาค
ให้ความ
ขอกราบขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงยิ่งครับ
ช่วยเหลือ นะไม่ว่าพี่น้องชาวไทยชาวกัมพูชาที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ ฮะได้ร่วม
ท่าน คุณหมอจากโรงพยาบาลปราสาทนะครับทุกท่านถ้ามีภารกิจนะครับกลับได้แต่ว่าหมอโจนะครับหมอโจห้ามกลับนะครับมาช่วยกันถือไมค์ก่อนโอ้หมอโจ
บริจาคนะครับ ท่าน กับนายแพทย์ ชูหงนะฮะนะผู้อำนวยการโรงพยาบาล ปราสาทนะครับ
หมอโจนะครับคุณหมอโจนะครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ นะครับ ครับ อาจจะลืมป้ายนะครับอย่าลืมป้ายนะครับก็พรุ่งนี้ต้องมาอีกครับ
ครับของวัดไตรนะครับ ของวัดไตรวันนี้พระขนเป็นคันรถไม่หมดสักทีนะครับของวัดไตร
ขอบคุณครับทาง
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ขอบคุณพี่น้องชาวไทยอำเภอกาบเชิงนะครับขอบคุณมากๆครับ
นะครับ